ครั้ง
ไหนไหนไหน
มาผีเป็นทุกที่
อ่าโดนแม่ดุกัดแผ่นเยื่ออีกแล้ว รอบนี้หนักมากเลยนะมีผงเศษเต็มเลยนะผงแบบเหมือนเม็ดทรายอ่ะ
อ๋อ
เออน่าจะกัดแบบซับในกระจุยกระจาย
มันโทรมาหาแม่มาโทรมาหาแม่มาหาแม่นะมาหาแม่กัดแผ่นย่อไหมหยุด หยุดกัดแผ่นย่อทำไม ลงนะมาหาแม่มามาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่
ป้า
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งนั่งกัดแผ่นเยื่อทำไมเฮ้ยกัดแผ่นเยื่อทำไมกัดแผ่นเยื่อทำไมกัดแผ่นเยื่อทำไมบอกไม่เคยจำเลยบอกไม่เคยจำเลยใช่ไหมเงยหน้ามามองหน้าแม่จะไปไหน กัดแผ่นเยื่อทำไม กัดแผ่นเยื่อทำไม กัดแผ่นเยื่อทำไม
ที่รักปล่อยดิมันจะมามันจะไปไหน
กัดแผ่นเยื่อทำไมฮะหยุด บอกกี่ครั้งแล้วมันกัดไม่ได้มันกินไม่ได้บอกกี่ครั้งแล้วบอกกี่ครั้งแล้ว ทำไมถึงต้องทำอีกทำไมถึงต้องกัดทำไมถึงต้องกินหิวหรือไงข้าวก็ให้กินให้กินอย่างดีให้กินดีทุกอย่าง ทำไมทำไมถึงกัดแผ่นเยื่อทำไมทำไมไม่เคยจำเลยทำไมที่แม่บอกอะที่แม่สอนไปอะ
โอ้โหหา หาปลาเลยเหรอลูกอืม
แม่บอกไปกี่ครั้งแล้วว่ามันกัดไม่ได้มันกินไม่ได้ไม่เคยฟังไม่เคยจำ กินทุกวี่ทุกวันกัดทุกวี่ทุกวันอร่อยไหมอร่อยมากใช่ไหมอร่อยมากใช่ไหม
อย่าอย่าตีน้องลิเลยหมามี
ฮะ แดกเข้าไปเนี่ยแดกเข้าไปแดกเข้าไปแดกเข้าไปแดก
กลัวเหรอลูก ไม่ชินอีกเหรอหนูอ่ะ
น้องตุงมาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่
ไป แม่เรียกละแม่เรียก
มาหาแม่เด้อมาหาแม่มา
กำกึ่งจะไปดีไม่ไปดีเนาะจะไปดีไม่ไปเนาะ
ตรงมามาหาแม่มาหาแม่ กัดแผ่นเยื่อทำไมฮะ
ดูมันนะ
กัดแผ่นเยื่อทำไม
ดูมันนั่งตูดไม่ติดพื้นด้วยนะ
กัดแผ่นเยื่อทำไม แล้วให้แม่ตีไหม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 ฮะให้แม่ตีไหม
โหรับผิดดูเขานั่ง
ไม่เคยฟังเลยไม่เคยเลยสักครั้งดื้อทุกวันให้ตีทุกวันให้ด่าทุกวันกัดทุกวันแดกทุกวัน
ไปดีกว่า โอ้มา
นี่ก็เนียนใช่นะ
มานั่งสีกับป้าลูกมาหาป้ามาหาป้าหาป้าหาป้า
ช่วยน้องสูงด้วย
อื มช่วยนั่งถึงด้วยเหรอคะ
ได้
อืมอีเละ อืมตัวแสบไอ้แสบเว้ย
เนียนเลยนะมึงลิ